เป็นประเด็นที่ คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนั้นได้ออกมา ตั้งข้อสังเกตนะครับว่าในระยะหลังๆของการชุมนุมกปปส.นั้น ภาพการใช้ความรุนแรงเนี่ยเกิดขึ้นบ่อยครั้ง แล้วตั้งข้อสังเกตต่อไปด้วยนะครับว่า ความรุนแรงเนี่ยมักจะเกิดขึ้น กับฝ่ายกปปส.ฝ่ายเดียว แล้วก็รวมความไปถึงว่าความรุนแรงที่ ไม่ว่าใครเป็นผู้ก่อก็ตามนั้นมันจะมาเกิดฝ่ายที่ อยู่ตรงข้าม กับรัฐบาล ในทำนองที่บอกว่า ทำไมโดนอยู่ฝ่ายเดียว ฝ่ายของรัฐบาลเนี่ยไม่โดนบ้างเลย จริงๆเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ติดตามการเมือง หรือเป็นการวิเคราะห์แบบชั้นเดียวเชิงเดียวเนี่ย ก็จะเห็นนะครับว่าคุณอภิสิทธิ์พูดเหมือนไม่รู้ ทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยคุณอภิสิทธิ์น่าจะรู้ อยู่เต็มอกเหมือนกัน เพราะถ้าคุณอภิสิทธิ์ไม่รู้เนี่ยแสดงว่าไม่เข้าใจความหมายของคำว่าการสร้างสถานการณ์ นี่เป็นกระบวนการของการสร้างสถานการณ์ ทำให้เราอดสงสัยไม่ได้ว่านี่เป็นการแบ่งบทกันเล่นหรือไม่ ระหว่างกปปส.และก็คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ปฏิบัติการดังกล่าวนั้น เป็นไปตามขั้นตอน เป็นไปตามสิ่งที่นายสุเทพเทือกสุบรรณได้ประกาศชัดเจน ว่าจะเร่งปิดเกมในเร็ววัน วันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาบอกด้วยซ้ำนะครับว่าจะปิดเกมในวันที่ 24 และ 25 กุมภาพันธ์ ทั้งที่ระยะเวลาตลอด 3 เดือนกว่าที่ผ่านมานั้น ถ้าเราไปวิเคราะห์ตำราของการก่อเหตุ เพื่อแย่งชิงหรือปล้นอำนาจรัฐนั้น มันมีหลักที่เขาบอกว่าหลักแก้ว3ประการ หลักแก้ว3ประการนี้กปปส.มีครบครับ แก้วประการที่1ก็คือ มีพรรคการเมือง สนับสนุน เราได้เห็นเต็นท์เห็นภาพการบริการรถรับส่ง เห็นการใช้ทรัพยากรของหน่วยงานรัฐ ที่พรรคพวกตัวเองไปดูแลนั้น มาสนับสนุนการขับเคลื่อนการจัดการของกปปส.แก้วประการที่1ก็คือมีพรรคการเมือง ประการที่2มีมวลชน ประการที่3ซึ่งถือว่าครบหลักของการปล้นอำนาจรัฐ การแย่งชิงอำนาจรัฐหรือการต่อสู้ทางการเมืองก็คือมีกองกำลังติดอาวุธ ฉะนั้นสรุปได้ไม่ยากครับว่า ตลอดช่วงระยะเวลา3เดือนกว่าที่ผ่านมา แก้ว3ประการของกปปส.มีครบคือ 1. พรรคการเมือง 2. มวลชน 3. กองกำลังติดอาวุธ ซึ่งถ้าคุณอภิสิทธิ์ได้ติดตามจะรู้เลยครับว่า สถานการณ์ที่เกิดขึ้นนั้น มันสอดคล้องกับสิ่งที่คุณสุเทพนั้นประกาศ และถ้าเราย้อนกลับไปแทบจะทุกครั้งนะครับ ที่กปปส.ประกาศยกระดับความรุนแรง ประกาศยกระดับในการกดดันรัฐบาลมักจะมีความรุนแรงตามมาแทบทุกครั้ง ความรุนแรงนั้น ฝ่ายไหนเป็นผู้ก่อคนทั้งโลกเห็นครับ ไม่ว่าจะเป็นภาพของการปิดล้อมก่อจลาจลปิดหน่วยงานราชการทำร้ายข่มขู่เจ้าหน้าที่ข้าราชการ ทำร้ายพี่น้องประชาชนที่เห็นต่างกดดันข่มขู่พี่น้องประชาชนที่จะไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงในการเลือกตั้ง คุณอภิสิทธิ์ไม่เห็นเหรอครับว่าหลักสี่โมเดลเนี่ยเขามีมือปืนป๊อปคอร์น แล้ววันนั้นเนี่ยมือปืนป๊อปคอร์นที่หลักสี่โมเดลสาดกระสุนไปใส่ฝั่งตรงข้ามฉันที่เรียกว่าฝ่ายตรงข้ามนั้นไม่มีอะไรมาสู้เลย ทำไมคุณอภิสิทธิ์ไม่พูดบ้างล่ะครับว่าในวันที่พรรคพวกกปปส.ได้ประโยชน์ทำไมไม่ตั้งข้อสังเกต วันนี้ มีความพยายามที่จะบิดเบือนนะครับ ว่ารัฐบาลให้เจ้าหน้าที่นั้นหรือให้กองกำลังไม่ทราบฝ่ายหรือแม้แต่ มีบางกลุ่มบางพวกไปเจรจาเอานักรบรับจ้างจากต่างประเทศมาก่อเหตุ ขอเรียนเลยครับว่าถ้าว่ากันในเรื่องของทฤษฎีมะม่วงเนี่ย รัฐบาลก็เปรียบไปแล้วเหมือนมะม่วงที่อยู่บนต้นครับ ก็อยู่ดีๆครับ ไม่ต้องการความรุนแรงครับเพราะเดี๋ยวมะม่วงจะร่วง ไม่เกิดประโยชน์อะไร แต่พวกที่ประกาศชัดเจนว่าจะเขย่ามะม่วง จะจัดการให้มะม่วงหล่นพวกนี้ครับน่าสงสัยที่สุดว่าจะเป็นฝ่ายที่ก่อให้เกิดความรุนแรง แล้วตรรกะมันเป็นไปไม่ได้เลยครับที่จะมีใครเนี่ยไปยิงเด็ก แล้วเพื่อต้องการให้กปปส.นั้นยุติการชุมนุม เรารู้ครับ เพราะฉะนั้น ไม่ว่าใครจะก่อเหตุก็ตามครับ แต่ผู้ได้ประโยชน์นั้นถือว่าอำมหิตมาก แล้วก็ยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ารัฐบาลและพรรคเพื่อไทยนั้น ไม่ใช่ฝ่ายที่ได้ประโยชน์เลย แล้วก็เข้าเนื้อทุกครั้งที่มีเสียงระเบิดดังขึ้น ถ้าเราจะย้อนกลับไปดู ท่าทีของคุณสุเทพเนี่ย เราได้เห็นความรุนแรงอยู่หลายจังหวะการก้าว เช่นวันดีคืนดีก็ท้าตีท้าต่อย ท่านเฉลิม วันดีคืนดีก็ข่มขู่คนเสื้อแดงว่าพ่อค้าป๊อปคอร์นคั่วป๊อปคอร์นรออยู่ เพราะฉะนั้นแนะนำให้ นายอภิสิทธิ์นายสุเทพ ไปถามพ่อค้าป๊อปคอร์นดีกว่าครับว่ารู้เห็นกับการก่อเหตุครั้งนี้หรือไม่ เมื่อสักครู่ผมได้พูดถึง แก้ว3ประการ ที่กปปส.มีครบนะครับ แต่ก็ยังไม่เพียงพอต่อการที่จะปิดเกม ในระยะเวลาอันรวดเร็ว ซึ่งจะขออนุญาตเปิดเผยนะครับว่า เขามีวิธีการที่จะดำเนินการรวดเร็วนั้นมาจาก3ปัจจัย หลังจากที่ชุมนุมมา3เดือนกว่ามีแก้ว3ประการแล้ว แต่ที่ต้องเร่งปิดเกมเพราะมันเกิดปัญหามาจาก3ปัจจัย 1ครับ มวลชนร่อยหลอลงทุกวัน พี่น้องทางภาคใต้ที่มาร่วมด้วยช่วยกำนัน ก็กลับกันไปกรีดยางจำนวนมาก มีการใช้ความรุนแรงท่อน้ำเลี้ยงก็ตีบตันม็อบไปต่อไม่ไหว นี่คือสาเหตุข้อที่1ที่ต้องปิดเกม สาเหตุข้อที่2ครับ รอองค์กรอิสระไม่ไหว รอปปช.รอศาลรัฐธรรมนูญ หรือรอองค์กรอิสระอื่นใดก็ตามแต่ไม่ทันใจครับ จึงสร้างสถานการณ์หรือพยายามที่จะนำไปสู่การใช้ความรุนแรง เพื่อเป็นการกดดันทหารให้ทำการปฏิวัติรัฐประหาร ถ้าภาษาทางการทหารต้องบอกว่าคนกลุ่มนี้ยังคงดำรงเป้าหมายไว้ เหมือนเดิม ก็คือต้องการให้ทหารนั้นมาทำการปฏิวัติรัฐประหารนี่คือสาเหตุข้อที่2ที่ต้องเร่งปิดเกม รองกรอิสระไม่ไหวเอาทหารมาเร็วกว่า ปัจจัยข้อที่3ที่ต้องเร่งปิดเกมก็คือ การรวมพลังของคนเสื้อแดงหรือนปช.แดงทั้งแผ่นดิน ที่มีการจัดประชุมระดมความคิดกำหนดยุทธวิธีกลยุทธ์ยุทธศาสตร์ในการขับเคลื่อน เขากลัวว่า ถ้าคนเสื้อแดงจัดทัพเสร็จ แล้วมีการเคลื่อนของคนเสื้อแดง จะเกิดปัญหาอย่างมากต่อม็อบกปปส.เพราะนปช.ต้องยอมรับครับว่าเป็นองค์กร การเมืองภาคประชาชนที่ใหญ่ที่สุดของประเทศและเมื่อมาแล้วเนี่ยจะมามากกว่า นี่คือ3ปัจจัยสำคัญครับ 1. มวลชนล่อยหลอท่อน้ำเลี้ยงตีบตัน 2. สร้างความรุนแรงเพื่อให้ทหารปฏิวัติรองกรอิสระไม่ไหว 3. ชิงตัดหน้าปิดเกมก่อนที่นปช.จะจัดทัพตั้งหลักเสร็จ อย่างไรก็ตามครับ ผมเข้าใจว่าน้ำตาของคุณสุเทพที่ไหลออกมา แทบจะทุกๆครั้งที่มีสถานการณ์เกิดขึ้นนั้น สังคมเห็นใจและก็เข้าใจครับ คนที่นำม็อบมา แล้วก็มาเกิดการสูญเสีย วันหนึ่งในอนาคตก็อาจจะมีการบอกว่าสุเทพพาคนมาตายเราเข้าใจครับ แต่วิธีการที่จะหยุดความสูญเสีย หยุดน้ำตาที่ได้ผลดีที่สุดก็คือ การหยุดการชุมนุมโดยเร็วครับ แล้วก็หันหน้ามาพูดคุยกันเพราะทุกฝ่ายนั้นก็ล้วนเป็นคนไทยด้วยกัน ผมมีประเด็นเดียวครับก็คือพูดถึงเรื่องแก้ว3ประการแล้วก็3ปัจจัยที่จะเร่งเกมนะครับ อีกสักครู่พบกับท่านโฆษกพร้อมพงษ์นพฤทธิ์ครับขอบพระคุณครับ